สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน กลุ่มเสน่ห์จันดำนครศรีธรรมราชและ กลุ่มเสน่ห์จันแดงโบราณนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับเสน่ห์จันดำ ของนครศรีธรรมราชนะครับ เอ่อ ที่คนคุ้มภัยมีอยู่ ก็ สามถึงสี่ตัวนะครับ ทั้งป่าและ เอ่อ ไม้โบราณนะครับ ตัวที่เห็นในจอนี้เป็นเสน่ห์จันดำ นะครับ เอ่อ ลักษณะของเขา ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ เสน่ห์จันดำ อันนี้เสน่ห์จันดำเป็นตัวใบแหลมนะครับ ของพื้นที่นครศรีธรรมราช เสน่ห์จันดำทุกตัวขอบต้องแดงนะครับ ไม่ว่าจะชนิดไหนก็ตาม ขอบต้องแดง ถ้าขอบ ใบไม่แดง แสดงว่านั่นคือเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ จำแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็จะได้แยกกันถูกต้องนะครับ ถ้าขอบแดงแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นยอดอ่อนหรือใบแก่ ขอบต้องแดงนะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์ดำ ถ้าขอบแดงเป็นจันทร์ดำทุกตัวนะครับ เพราะเขาถอดออกมาจากเสน่ห์จันทร์แดงนะครับ ดูนะครับ จันทร์ดำทุกตัวขอบต้องแดงนะครับ และนี่ก็คือ เสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ มรกตที่ไหน แบบไหนก็ไม่ทราบนะครับ แต่สำหรับของนครศรีธรรมราชต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือมรกตนะครับ อขอโทษต้นนี้อาจจะเป็นจันทร์ดำนะครับ เพราะว่า ขอบออกแดงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูก กำกวม ระหว่างกำลังจะ ฉีกไปโน้นทีฉีกมานี่ทีนะครับ อ่าตัวนี้ถ้าดูยอด ดูขอบเขาจะเป็นจันดำนะครับ แต่พอเขาโตมา ขอบเขาจะ แดงน้อยมากแล้วนะครับ ตัวนี้ กำลังจะหลุด นะครับ จันดำเหมือนกัน แต่กำลังจะหลุดไปเป็นมรกตตัวนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ถ้าขอบหลุดแสดงว่ามรกตนะครับ ถ้าขอบแดงคือจันดำ อ่าตัวนั้นเป็นใบแหลมและยอดสีนะครับ เมื่อกี้ อ่าตรงนี้ เป็นใบแหลมตัวธรรมดานะครับ เสน่ห์จันดำ ยอดเขียวๆเอาไปแปลงเป็นอะไรก็ได้ ไม่ได้ว่ากันนะครับ อ่านี่คือเสน่ห์จันดำ อ่า ใบแหลมนะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนี่ก็ จันดำเหมือนกันนะครับ เนี่ยอยู่ในลักษณะนี้นะครับ จันดำต้องดูให้ดีนะครับ เนี่ย ลักษณะของจันดำนะครับ และอีกตัวหนึ่ง คือ เสน่ห์จันดำใบตัวนี้อาจจะออกกลมๆนะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง นะครับผมนี่ก็จันดำด้วยนะครับ อ่า และ ที่หายากที่สุด ที่ เพื่อนๆ หลายทีม หลายที่หลายถิ่นบอกว่ามี มาดูกันให้ชัดๆนะครับว่าเสน่ห์จันดำโบราณนครศรีธรรมราชต้นเขาเป็นอย่างไรนะครับ เสน่ห์จันดำโบราณ นครศรีธรรมราช นี่ครับ ต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม นี่คือเสน่ห์จันดำโบราณนครศรีธรรมราชนะครับ นี่คือต้นเล็ก ก้านต้องเป็น สีดำนะครับจึงจะเป็นจันดำโบราณนะครับและใบ ต้องอยู่ในลักษณะนี้ขอบต้องพลิ้วนะครับเสน่ห์จันดำโบราณหรือ ในตำรา ว่าน ตำราที่เขา เอาไปทำเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ทุกอย่าง ตัวนั้นเขาเรียกว่าจันสำริดดำสำริดนะครับ ขอโทษ แล้วก็จะให้ดูต้นใหญ่ๆเอาเอาลงไปไว้ล่างแล้วนะครับ อันนั้นคือต้นเล็ก นะครับ และนี่คือ ใบของจันดำโบราณ ที่เขาใหญ่เขาโตเต็มที่นะครับ นี่ครับต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับจันดำโบราณหรือดำสำริดนะครับ ต้องดำนะครับ ไม่ดำไม่ใช่นะครับก้านเขียวไม่ใช่ดำโบราณนะครับของนคร ก็ทำความรู้จักกับ เสน่ห์จันดำโบราณนคร ที่คนคุ้มภัยถืออยู่ทั้งสี่ตัวแล้วนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับไม้นครศรีธรรมราชเสน่ห์จันดำ ต้องเป็นแบบนี้นะครับที่อื่น ไม่ทราบนะครับผม ขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่าน ที่ดูจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ